สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาววันศุกร์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันศุกร์ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะคะ ยินดีต้อนรับเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านด้วยนะคะ ในเดือนนี้ไมค์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เนาะ เอ่อ ไม่มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทั้งแบบพิมพ์ตอบแล้วก็โทรไลน์นะคะ เอ่อ แบบพิมพ์ตอบ สาม คำถาม เจ็ด คำถาม โทรไลน์ สี่สิบ นาทีในช่วงระยะเวลากลางวันนะคะ ไม่มีส่วนลดให้นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็กเกจเลยนะคะ แล้วก็พิเศษมากๆนะคะสำหรับ เอ่อ ถ้าหากว่าใครนะคะที่ เอ่อ ไม่สะดวกในช่วงกลางวันเนาะ หรือว่า เอ่อ อยากจะดูดวงส่วนตัวเร็วๆ ดูตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ หรือว่า เอ่อ สะดวกช่วงกลางคืนนะคะ ดึกๆเนาะ มันก็เปิดคิวด่วนคิวดึกหลังสี่ทุ่มให้นะคะ ก็เหมาะกับคนที่นะคะ เอ่อ ว่างนะคะ แล้วก็มีสมาธิในช่วงดึกๆนะคะ เอ่อ หลังสี่ทุ่ม หรือแม้แต่กระทั่งคนไทยที่ เอ่อ อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เอ่อ คนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ไม่สะดวก เอ่อ ในช่วงของระยะเวลาที่มัน มันไม่ตรงกันนะคะ ก็ไมค์ก็เปิดคิวด่วนคิวดึกให้เป็น เป็นคิวพิเศษเลยนะคะ ก็ถ้าว่าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวดูดวงกันได้นะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มาดู ไพ่ทาโร่กันนะคะ ว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาววันศุกร์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หกเหรียญค่ะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ชาววันศุกร์คะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือว่าธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาววันศุกร์มีคนรักเก่ากลับมาขอคืนดีหรือเปล่านะคะ หรือถ้าหากว่าไม่ใช่คนรักเก่ากลับมา ก็อาจจะเป็นตัวคุณอาจจะได้ไปพบไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ เอ่ออาจจะเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนใจดีใจปล้ำใจป๋าอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือนะคะ คุณอาจจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอาจ อาจ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันตั้งแต่ช่วงระยะเวลาเขาเรียกว่าสมัยก่อน อาจจะเป็น อ่า อาจจะได้เจอเพื่อนเก่า อาจจะได้เจอคนที่เคย เคยแบบเจอกันตั้งแต่แบบ เด็กๆเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ของคุณในอดีตชาติแบบนี้กลับมาได้เจอกันนะคะ มีความรู้สึกปลื้มปลื้มปริ่มในหัวใจ มีความรู้สึกเติมเต็ม รู้สึกว่าคนคนนี้เคยเจอกันมาแต่ ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับนึกไม่ออกอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มต้นค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเริ่มนะคะ แบ่งปัน ความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะเนาะ เป็นความรู้สึกที่ที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะได้เริ่มต้นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของ ชาววันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ Emperor นะคะ แปดดาบค่ะ และเป็นไพ่ สิบถ้วยนะคะ เอ่อ ชาววันศุกร์คะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศี เมษลัคนาเมษ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่มีสีมียศมีตำแหน่งนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอ่อ ชาววันศุกร์คะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันจะ มันจะเกิดการ เคลือบแคลงสงสัย นะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณเปิดใจคบกับเขานั้น เขามีความลับกับคุณหรือเปล่า ในเดือนเมษายนนี้เขาดูนิ่งๆเฉยๆเงียบๆไปนะคะ ดูติดต่อไม่ได้ ดูยุ่งๆ ดูงานเยอะนะคะ นะ เอ่อ เราทำอะไรให้ก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เราจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ รู้สึกเคลือบแคลงสงสัย รู้สึกเป็นกังวล รู้สึก ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ มันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยแล้ว และเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆด้วยแล้วนะคะ คุณจะมีความเคลือบแคลงสงสัยว่า เอ้ย การที่เขาหายไปอะค่ะ การที่เขาติดต่อไม่ได้ เขา มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า เขาหลอกคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเป็นความรักที่รวดเร็วนะคะ เป็นความรักที่เขาเขาตามใจคุณทุกอย่าง เขาเปย์คุณทุกอย่างด้วยซ้ำนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยู่ดีๆเขาขาดหายไป อยู่ดีๆก็หายไป อยู่ดีๆก็ไม่ว่างซะงั้นอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็เลยสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เนาะ มันจะเกิดการเคลือบแคลงสงสัยค่ะ มันจะเกิดความรู้สึกที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง มันจะเกิดความวิตกกังวลนะคะ ตรงนี้มันจะเกิดความคิดแบบนี้ขึ้นนะคะ นะคะ ซึ่งนะคะ เอ่อ มันมีสองกรณี กรณีแรกนะคะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นกรณีที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วจริงๆ แล้วก็ แล้วก็มาหลอกคุณนะคะ กรณีที่สอง เขาอาจจะยุ่งใน ในเรื่องราวของการงานของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่มีสีมียศมีตำแหน่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็น อ่า เขาเรียกว่าเจ้าของกิจการ แล้วก็งานยุ่งมากๆจริงๆ แล้วคุณเนี่ยคิดมากไปเองนะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ ใบที่สองได้เป็นไพ่ฮาโลแฟนนะคะใบที่สามได้เป็นไพ่สี่ดาบค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยชัดเจนนะคะ เอ่อ ชาววันศุกร์คะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อ โดดเด่นมากๆในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณเคลือบแคลงสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ดีๆก็หายไปนะคะ ยิ่งถ้าเป็นชาวต่างชาติด้วยแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ เจ็บซ้ำเดิมค่ะ หรือคนที่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ คนที่กลับมาเป็นคนรักเก่า มีโอกาสที่ในอนาคตตัวคุณอาจจะเจ็บ โดยที่ตัวเขานอกใจคุณแบบนี้ก็ได้ แล้วคุณทำอะไรไม่ได้นะคะ จำเป็นจำต้องยอมรับนะคะ นะ สิ่งที่เขามอบให้ ความเจ็บปวดที่เขามอบให้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ หรือนะคะ ในอนาคตสิ่งที่คุณกังวล สิ่งที่คุณเคลือบแคลงสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ มาหลอกคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ตัวคุณทำอะไรไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเขาอยู่ต่างประเทศ เขาอยู่ไกลคุณ เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณ มันไม่สามารถที่จะเดินไปถามตัวต่อตัวได้นะคะ ในเมื่อเขาตัดตัดขาด เขาเรียกว่าตัดขาดความตัดขาด การติดต่อสื่อสารนะคะ บล็อกคุณอะไรแบบนี้นะ คุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินไปหาเขาหน้าบ้านได้อะไรประมาณนี้นะ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันศุกร์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่ง ไม้เท้าค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ และได้เป็นไพ่ ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ คนคนนี้ คุณลองมองดู คุณ คุณ คุณอย่า คุณอย่าเพิ่งมโน คุณอย่าใช้อารมณ์ตัดสินนะคะ คุณต้อง คุณต้องยึดหลัก สถานะการความเป็นจริงณตอนนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง นะคะ แล้วลองมาวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าความเป็นไปได้ว่าเขาคนนี้ เป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว ทำให้คุณผิดหวัง นะคะ แล้วก็เข้ามาหลอกลวงคุณนะคะ มันเป็นไปได้ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันเป็นไปอย่างนั้น นะคะ คุณควรจะทำยังไงดีในความสัมพันธ์ คุณจะจมปลัก แล้วก็โศกเศร้าเสียใจกับเขาแบบนี้ตลอดไปหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมอืม ชีวิตเราเป็นของเราค่ะ move on นะคะ ไม่มีใครบังคับเราได้ เช่นเดียวกันกับเราก็บังคับเขาไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เป็นอ่า สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้แล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ